อ่ะสงกรานต์จะไปใส่
สงกรานต์
วางแผนไปใส่วะ
วางแผนไว้ว่าเฮ็ดงานเก็บเงินให้อีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่อย่างสุขสบายครับผม
เก็บเงินไปสร้างบ้านบ่อย่าง
ฮะ สร้างเฮือนให้เพิ่นเพิ่นหาที่หาทางไว้ให้ก็สิสร้างเฮือนให้เพิ่น งามๆแต่เฮ็ดสระว่ายน้ำให้เพิ่นยามเหงาๆติดแอร์พร้อมเด้
ได้จักบาทแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เก็บเงินได้จักบาทแล้ว
เริ่มต้นห้าสิบบาทนะครับผม ห้าสิบบาท
เป็นอย่างมากสมัยคือต้องพกแม่มานำ
ฮะ ขาดแม่บ่ได้ขาดแม่ละใจคือจังสิขาดนี่ล่ะ
โอ้ยเขามาหากันข้างหน้านี่แหละ
ฮะ
วันนี้เขาบอกพกเดฟแบบเขาเอิญใบโลนเขาเอิญใบอย่าง
ไปแดก
ไอ้เกา เชื่อผมไหมผมเนี่ย ทุกวันเนี่ยยังนอนกับแม่อยู่เลย
โอ้ยอันนี้บอกแม่นี่
เนี่ย
อ๋อคุณแม่
ทุกวันนี้ยัง
นอนกอดแม่เลย
กอดหอมทุกวัน เพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเอง
อะไรนะ เอียงก่อน ตัวให้แม่บอก
ตอนให้แม่ดมผู้เดียวแหละ
บาปค่ะ
ฮัก ฮักแห้งปานน้อยตา
แม่ลาย
แค่ปานไว้ตา
เอ้ยบัดนี้เจ้าของตัวทั้งหมดยังว่าบ่บอกเลย นี่ก็ถือว่าเป็นวันดีนะฮะเลิกงามอย่างดีเรามีโอกาสได้มา
มาเอาบุญมามื้อนี้
มาเอาบุญครับมาเอาบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะนะ
อ๋อ
เฮ็ดบุญมาแถวบ้านก็เฮ็ดได้แต่ว่ามื้อนี้อยากมาเฮ็ดอยู่สำเร็จ
เออ
เพราะว่ามี เด็กหน่อยอยู่โรงเรียนต้องการหลายๆอย่างอุปกรณ์การเรียนเฮาก็เลยบุกมาฮอดเกาะเสม็ดแล้วก็โชคดีแน่ได้พี่อิ่ม เพิ่นเป็นเจ้าถิ่นเพิ่นก็สิพาไปเฮ็ด บุญเฮ็ดหยัง ใครแน่แต่เพิ่นนั่นล่ะ
สรุปมาจากมาสมัยจักเทือล่ะ
โอ้มา หลายเทื่ออยู่ครับมาเที่ยวเพราะว่าเสม็ดนี่เป็นเกาะที่งามสะอาด มาย่ำใดก็บ่เคยผิดหวังเรื่องอาหารการกินกับแซ่บ หาดทรายแก้วบีช